มาชมสวนพี่เมย์นะครับ พี่เมย์จะมีการปลูก อันนี้คือกระดุมที่จะเอาทำต้นพันธุ์ เรียกว่าเป็นไว้สำหรับเอาไปเสียบต้นเดิมที่ปลูกลงดินเนาะนี่นะครับ
ใช่ใช่ใช่
เป็นแบบนี้อันนี้คือต้นที่เพาะเม็ดนะฮะลงดิน นี่คือกระดุมนะครับ แล้วอันนี้คือต้นพันธุ์ที่จะเอาไปเสียบยอดนะฮะที่เลี้ยงไว้เนาะ อ๋อต้องอย่างนี้ก่อนเลยพี่เมย์
ใช่ฮะ
อ๋อเราไม่ตัดยอดไป
ก็ จริงๆใช่ใช่เราแปะเลยก็ได้หรือว่าจะตัดก็ได้แล้วแต่เราถนัด
ทาบเลยเหรอ อ๋อ อันนี้มันจะทรงได้ดีกว่า
ใช่ใช่มันจะกำลังดีกว่า
อ๋อ ไหนพาไปดูที่ติดแล้วหน่อยที่ติดแล้วนี่พี่เมย์วันนี้จับพี่เมย์ทำคลิปหน่อย
สวยกว่า
นะครับนี่ต้นนี้เพื่อน
นี่ฮะตอนนี้ติดแล้ว
ผมอยากให้เพื่อนดูตรงไหนฮะดูตรงที่ว่าพอมันติดแล้วมันโตมากเลยเพื่อนครับ นี่ฮะ พี่เมย์บอกว่าตั้งแต่ทาบเนี่ยฮะใช้เวลา2 เดือน
15 วัน
2 เดือนกับ5 วัน
15 วัน
2 เดือน 15วัน
2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง
ประมาณ2 เดือนครึ่งอ่ะ
อ๋อเนี่ยผมพี่กบเคยทำคลิปของพี่เมย์ไว้รอบหนึ่งแล้วนะอันนี้คือเอาต้นที่เห็นเมื่อสักครู่นี้มาทาบนะครับแล้วก็ พอมันติดปุ๊บนะแล้วก็ตัดต้นนี้ตัดตรงนี้เลยหรือตัดเลย
ต้องรอติดก่อนพี่
อ๋อให้มันติดก่อนค่อยตัด
นะ
แล้วผล
เพิ่งตัดได้ประมาณ4-5 วันนี่เอง
อ๋อตัด 4-5 วันที่ผ่านมา
อ่า ครับ
อ๋อตัดยอดตรงนี้นะ
ครับแล้วก็ตัดแล้วก็เราก็ตัดถุงออก
แล้ว แล้วตัดตรงนี้ออกด้วยนะ
ใช่ใช่
แล้วเพื่อนๆลองดูนะฮะผมให้ดู นี่ เนี่ยแค่2 เดือน 15 วัน นี่ มันสูงอย่างนี้ตั้งแต่แรกหรือว่า
มันที่แรกมันติดเดียวเองพี่
อ๋อ
ไม่ใช่ละ
เหรอ
มันยืดมันแตกข้อออกมาอีก
โอ้โหอันนี้คือเขาเรียกว่า
ที่แรกก็สูงประมาณเนี้ยพี่ต้นพันธุ์ประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วมันก็แตกขึ้นมาอีก
อ๋อมันแตกนี่2 เดือนกว่าแตกสูงเท่ากับทุเรียนปลูกมาเป็นปีเลยนะ
ประมาณปี
แต่ต้นพันธุ์มันปลูกมาเป็นปีอยู่แล้ว
ต้นพันธุ์ประมาณปีหนึ่ง
ประมาณปีอยู่แล้วแต่ว่าคือจากตรงนี้ไปเพื่อนครับพี่กบให้ดูจากตรงนี้ไปจนมันโตอย่างนี้นะครับแค่2
ปีหน่อยๆ
เดือน 15 วันเนี่ยหลังจากที่ทาบแล้วครับแล้วก็มันโตขึ้นตอนแรกเนี่ยมันสูงแค่ประมาณนี้ตอนนี้มันก็สูงไปอีกนะท่วมหัวแล้วนะฮะประมาณ 3 เมตรแล้ว
เนี่ย เขาเริ่มจะตั้งพุ่มแล้วพี่
นะสูงได้3 เมตรได้นะ3 เมตรนะเท่ากับทุเรียนอายุ2 ปีแล้วครับ
อ่าประมาณนั้น
ถือว่าไวมากๆ
แต่เดี๋ยวถ้าเขาตั้งภูมิได้เขาจะเร็วมากเร็วกว่าทุเรียนที่ปลูกเยอะมาก
อ๋อ นี่ฮะนี
หลาย่ต้นอยู่
เนี่ยผมพาชมเนาะ พี่กบมาที่สวนพี่เมย์อยู่ที่ขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับปลูกกระดุมนะฮะ นี่เหมือนกันเพื่อนครับอ่ะพี่กบพาดูเนาะ นี่เหมือนกันนะครับ นี่ต้นที่ พี่เขาทาบแล้วนะเนี่ยผมให้ดูนะฮะ อันนี้คือ เนาะเราก็นะผมว่าหลายๆคนก็อยากดูเรื่องนี้นะครับแล้วก็พอเขาติดปุ๊บเนี่ยเขาก็ตัดนะเขาก็ตัดยอดตรงนี้เพื่อนครับ นี่เขาตัดตรงนี้ออกแต่ต้นนี้มันกลายเป็นว่าติดแล้วนะนี่ติดแล้วนะ นี่เห็นไหมร่องรอยเนี่ยครับติดแล้วแล้วก็ต้นนี้จะสูงขึ้นเรื่อยๆโอ้โห ดูสิ
โตเร็วมากและสวยรัดดี
โอ้
รัดดีมากเลย
นี่สูงมากสวยมากนะต้นแข็งแรงมากนะครับ ที่แน่ๆเลยโคน แข็งแรงแน่นอนเพราะว่าเป็นทุเรียนเม็ด
ใช่
นะกระดุมเม็ด พี่เมย์แล้วเป็นไงบ้างที่ผ่านมามีออกบ้างยังครับทุเรียน
ก็
ของพี่มีเก็บได้ยังตัดได้ยัง
แปลงเนี้ยผมตัดไปทิ้งอะแต่ไม่ได้ไม่มากพี่มันก็กระเด็นกระเด็นประมาณ 2-3 เข่งเองไม่เท่าไหร่
อ๋ออ๋อ อ๋อตอนนี้เลยเปลี่ยนมาเป็นลงกระดุมทั้งหมดเลย
ใช่ใช่เพราะว่าไอ้ชุดเนี้ยคือผมไม่ได้สนใจเขาอยู่แล้วยังไงผมเอาทิ้งเนี่ยอ่า
ครับอันนั้นทุเรียนเก่าไม่ว่ากัน แต่มาดูทุเรียนใหม่เนี่ยอย่างเนี้ยฮะอย่างต้นนี้เพื่อนเนี่ยมาดูเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ อ่าเนี่ยอันเนี้ยคือ
นี่พี่เขานี่เจ้า คิดค้นทำเลยนะพี่กบว่า นะ เนี่ยเหมือนกันเลยเพื่อนครับ นี่ฮะ เนี่ย ต้นพันธุ์ดีนะครับ แล้วก็ไอ้ต้นเดิมนะที่เป็นเม็ดนะครับโคนเนี่ย ก็ปลูกลงดินมาประมาณ1 ปีกว่าแล้วนะครับ เป็นทุเรียนเม็ดทุเรียนป่า
ใช่ทุเรียนป่าจาก
นะซื้อเม็ดมาจากทางใต้
ทุเรียนจาก กระบี่
กระบี่นะครับเสร็จแล้วก็พอเสียบ
กระบี่
กระดุมนะฮะ ทาบนะไม่ใช่เสียบเลยอันนี้เขาเรียกว่าทาบเลยนะ
ภาพครับไม่ใช่เสียบ
อันนี้เขาเรียกว่าทาบเลยนะเพื่อนครับพอทาบติดแล้วนะจริงๆวันที่ทาบเนี่ยใช้เวลาจนถึงตอนนี้2
ภาพ
เดือนครึ่ง ผลออกมาเป็นยังไงบ้างเพื่อนลองดูนะ นี่ เนี่ย2 เดือนครึ่งนะทุเรียนสูงประมาณ3 เมตรนะฮะ เพราะว่ามันโตไวเพราะว่าต้นแม่มันนะต้นเดิมเนี่ยนี่ถ้าเกิดว่ามันติดเรียบร้อยแล้วนะโหมันจะอลังการมากเลยมันจะไวมากๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือพี่กบเชื่อมั่นเลยนะว่า มันแข็งแรงแน่นอน <laughs> เพราะต้นพันธุ์
นี่พี่กบ ไปดูต้นนี้ดิ
อ๋อนะเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ฮะพี่เขาเป็นแนวนี้หมดเลยนะอันนี้ก็ต้นยังไม่
ใช่ใช่อันนี้
นี่ต้นที่ยังไม่ได้เสียบ ยังไม่ทาบนะเพื่อนครับนี่คือไซส์นี้เลย นะเนี่ยเอ้ทาบแล้วเหรอ
ทาบแล้วทาบแล้วพี่
โอ้อันนี้ทาบแล้ว
อ่า
นี่ติดแล้วเมื่อนะครับนี่ติดแล้ว
ต้นนี้จะมิดละ
อ๋อแล้วทาบไว้นานหรือยังเนี่ย
ต้นนี้ประมาณปีนิดๆพี่
โอ้โหเพื่อนดูใบ โอ้นะครับ
อันนี้เขาคือมันที่แรกผมปลูกกันเนาะ
ครับ
ผมยังไม่ได้สร้างไอ้ฐานหนามตรงนี้
เออ
มันก็เลยกลายเป็นว่าพอเขาร่มปุ๊บเขาเลยไม่แตกเขาไปแตกข้างนู้นใช่
อ๋อใช่มันชายคาเมื่อก่อนยังไม่ได้สร้างตัวนี้นะครับพอดีมาสร้าง
มันบางร่มอยู่ แต่ถ้าเขาอยู่กลางแจ้งเขาจะใหญ่กว่านี้ อ่า
อาคารปุ๊บมันก็เลยกินพื้นกินเรียกเบียดทุเรียน นะครับ พี่กบก็นี่เอาพวกยิบซ้ำอะไรเนี่ยมาส่งอาหารพืชจุลธาตุนะครับ
โอ้
ลงหมดเลยดี นี่
ตันนึงอ่ะที่เนี่ย
ครับลงไว้ตันหนึ่งนะตรงนี้ นะครับ นี่พาชมสวนเลยนะวันนี้ใครที่อยู่ทางขลุงนะมองหามังคุดนะมาที่นี่เลยนะฮะมังคุดสวยมากอ่ะนี่นะฮะอันนี้ก็ กระดุมนะฮะ
อ่า
เสียบยอด
เดียวพี่เดียวกันเลยพี่
ทาบกิ่งแล้วนะครับติดแล้วใบ มันเหมือนกันหมดแล้วอะฮะ โอ้โหไม่ได้มาประมาณสัก หลายเดือน นี่ฮะเพื่อนครับนี่เหมือนกันนี่กระดุม โอ้โห โอ้อันนี้ก็กระดุมนะเพื่อนครับนี่
นี่ตอนนั้นพี่กบมาดูต้นนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เนี่ยต้นนี้พี่กบเคยมาดูนะฮะกระดุมของพี่เมย์เนี่ยต้นนี้
เนี่ยแล้วตอนนั้นพี่กบมาต้นเล็กยังเล็กนิดเดียวนะ
ยังใช่ใช่
ตอนนี้มาพี่ดูใหม่
อ๋อ
เขาแข็งแรงมาก
โอ้โห
ขาเนี่ยคือสามขา
อันนี้คือสามขาที่ทำตอนนั้น
ทำตอนตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยอ่ะ
ตอนพี่กบมาดูเนาะนี่ฮะ โอ้โหอันนี้มันสี่ขาแล้วเนี่ย
อ่า
เพื่อนครับดูนะฮะ นี่ฮะขาหลักเดิมนะแล้วก็ทาบสามขา เป็นแบบนี้อันนี้คือกระดุมนะแล้วมีขานู้นมานี่ นะครับโอ้โห นี่เพื่อนครับเดี๋ยวขยายให้ดูใกล้ๆนี่ฮะโอ้สี่ขาเป็นทุเรียนสี่ขากระดุมสี่ขาตอนที่มาเนี่ยเพิ่งติดเพิ่งทาบ
ใช่ตอนนั้นติดยังติดเดียวยังติดใหม่ๆอะพี่
มองเดี๋ยว
เนี่ยผ่านประมาณ6-7 เดือนมั้งที่พี่เมย์มา
ครับประมาณ 6-7 เดือนนะฮะ ที่มาทำคลิปครั้งนั้นนะครับโอ้โหเนี่ย ต้นอวบ ใบใหญ่ นะครับ แล้วรู้สึกว่าเขาแข็งแรงมากนะแข็งแรงมากๆแข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก แรงกว่าปกติเยอะเลยแหละ
เนี่ยฮะเพื่อน โอ้ เพราะว่าวันนี้ทุเรียน <laughs> เราต้องทำฐานให้ดีติดกระดุมเม็ดแรกให้ดีนะ
<laughs> ใช่
แล้วมันจะทำงานง่าย
ครับ
นะครับนะ ที่เขามีเนี่ยต้น โบราณนะครับ เนี่ยฮะ ต้นโบราณก็ โห นะก็ยังให้ผลผลิตอยู่นะ ครับ
ก็มีบ้างพี่
มี
แต่ก็ไม่ได้สนใจเขามาก
ใช่ แต่ว่ามัน คือมันไม่ มันยังดูสิแตกยอดมายังสดชื่นอยู่นะ
มันก็ยังได้อยู่
มันไม่ เรียกว่ามันไม่ โทรมไม่อะไรนะพูดถึงนะใบเบยนะดีมาก
อ่า มันก็ถือว่ายังได้อยู่
เนี่ยใบเขาดีมากเลย อ๋อนี่เพื่อนๆเนี่ยมาดูต้นนี้อ๋อนี่ไซส์นี้ละที่เก็บไปบ้างแล้วฮะ
ใช่ใช่ใช่ตัดไปแล้วพี่
อ๋อ นี่ฮะนี่ก็ยังมีเหลือบ้างนะฮะทุเรียนที่ขลุงเพื่อนครับทุเรียนขลุงนะครับ ก็น่าจะโลหลายร้อยนะเราพูดถึง
ก็100 กว่าบาทพี่ตอนนั้นแพงเพราะมันยังไม่มีตู้ไม่มีอะไร
อ๋อ 100 กว่าบาท อ๋ อยังไม่มีตู้อ๋อ นี่เพื่อนๆเนี่ยอันนี้ก็ต้นนี้นะ
ใช่
โอ้โห เนี่ยนะครับอันนี้รดน้ำนะแต่ว่ายอดนะครับเพื่อนเนี่ยนี่ยอดได้ทาบไปแล้วนะครับ
<laughs> ปล่อยน้ำอยู่
ทาบกิ่งไปแล้วนะครับเพื่อนครับข้างบนแต่ว่าเนี่ยตัวเม็ดทุเรียนป่ามาจากกระบี่นะครับของพี่เมย์นะนี่พี่เมย์อยู่ตรงนี้นะครับพี่เมย์อยู่ตรงนี้ นะครับผมว่าเพื่อนๆที่เคยติดตามนะก็ นะครับโหย กระดุม อายุ ไม่เกิน2 ปีนะไม่ถึง2 ปี
ยังไม่ถึง2 ปี
นะยังไม่ถึง2 ปีนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าต้นไหนต้นจริงต้นทาบแล้วนะครับเพราะมันไปเหมือนกันหมดแล้ว
มันรัดเป็นเนื้อเดียว
มันรัดเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้ว เพื่อนๆครับเนี่ยให้ดูนะฮะเอาพี่กบให้ดูใบนะฮะช้าๆนะครับเพื่อนๆค่อยดูนะ นี่ฮะความสูงอยู่ที่ประมาณเกือบ4 เมตรแล้ว นะครับเกือบ4 เมตรนะครับ เนี่ยใบแบบนี้เลยนะ เนี่ย ทำไม เรียกว่าคนทำทุเรียนหลายๆท่านนะถึง ชอบทำลักษณะแบบเนี้ยแบบนี้นะครับคือเขาจะ มองระยะยาวนะครับ นะฮะ ทุกคนก็ทำได้
เน้นรากฐานแข็งแรง
เน้นรากฐาน มั่นคงแข็งแรงนะเพื่อนครับ
ต้นเม็ดจะแข็งแรงด้วย
ใช่เนาะวันนี้ก็
ทนต่อโรคอ่ะพี่ง่ายๆ
ทนต่อโรคคือมันไม่ต้องมากังวลเรื่องโรคเลย
ใช่ใช่ใช่เรื่องโคนก็ไม่ต้องนั่นเลย
ไม่กังวลแล้ว ครับเพราะโคนเขาเป็นโคนเม็ดเพาะเม็ดนะครับ โอ้ขอบคุณพี่เมย์มากครับเพื่อน
ครับผม
สวัสดีพี่เมย์ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ